นมัสการครับปู่ครับผม
นมัสการค่ะ
อ่าเจริญพรเจริญพร
ครับผมอ่าได้ยินเสียงแว่วๆมานะว่าปู่เป็นผู้ฝันแม่นฝันเด็ดฝันดีจังซี่นะก็เลยว่าอยากอ่านำความฝันนี่ไปโผดผาย เอฟ ซี ผู้เพิ่นอ่าสายหวยสายสายหวยสายเลขวันต่อไป โดยส่วนมากแล้วปู่ฝันเป็นเลขบ่ฝันดูบ่จังซี่ปู่
อืม ก็เคยฝันเวลาเลขออกนี่ฝันตองหวัดมาก็
ปกติปกติแล้วนี่ในแต่ละงวดนี่ปู่ที่ฝันฝันดูบ่หรือที่ฝันเที่ยเดียวต่องวดฝันเลยจังซี่บ่ฮะหรือต่องวดแล้วค่อยเป็นเป็นเลขจังซี่บ่
ฝันเวลาเลขออกก็สิฝันตองหวัดเลย เวลาเลขออกนี่จังเลขออกมื้อนี้ยามมื้อแลงมาก็ฝันไปเลยฝันตองหวัดไปเลย
ครับ ครับผม ฝันต่องวด
ฝันตองหวัด
มันก็สิเป็นเลขตั้งแต่ฝันต่องวดนี่แม่นบ่ปู่
แม่น
คันคันเลยนั่นไปเฮาบ่ถือว่าเป็นเลขบ่หรือจังไดหรือหรือมีอยู่
บ่ บ่ถือเป็นเลขแล้วก็บ่ฝันอีกฝันเทื่อเดียวก็คือเลขออกจังซี่นะเลขออกก็ฝันตองหวัดมาเลยต่อไปก็บ่บ่ฝันหยังอีกนะ
โอ้ให้ว่างวดหนึ่งปู่ฝันเที่ยเดียวเท่านั้น
นั่นล่ะ ฝันเทื่อเดียว
คันงวดใดสิได้เพิ่นสิให้จังซี่สิมาเปลี่ยนฝันต่องวดเลย
แม่น
งวดบ่ฝันมีบ่บัดปู่
งวดบ่ฝันบ่ฝันเลยนะ
โอ้งวดบ่ฝันก็บ่ฝันเลย
บ่ฝันเลยงวดที่ผ่านมามันไปซื้อไปซื้อลอตเตอรี่แปดหก
ครับผม
บัดนี้ก็ที่ไปซื้อเลขแปดหกงูนางอยู่นางอยู่กุฏนี่นะงูมันเลื้อยผ่านหน้ามานะก็เลยไปซื้อเลขแปดหกไว้
ครับผม
มันไปออกเลขเจ็ดแปดบาทที่ผ่านมาบ่หั่นน่ะ
ครับผม ครับผม
นี่ล่ะก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่แปดหกไว้บัดนี้เลขออกยังมื้อแลงเลขออกจากมื้อนี้ยังมื้อแลงมาก็ฝันตองวดไปฝันว่าพระได้ไปใส่เบ็ดน่ะนะ
โอ้ไปใส่เบ็ดคือคือปู่นี่ได้เป็นเป็นผู้ไปใส่เองบ่ในฝัน
ใส่เบ็ด บ่ ในฝันนี่ปู่นี่บ่ได้ไปก็มีแต่พระอยู่ในวัดนั่นล่ะ
โอ้มีแต่พาลูกวัดในหันเนาะ
พาลูกวัดไปใส่เบ็ด
ครับผม
ใส่เบ็ดผัดผัดได้ปลาค่อสามตัว
ครับ
นั่นล่ะได้ปลาค่อสามตัวก็เลยมามาจักสิแม่นตีเป็นเลขหยังก็บ่ฮู้จักคือว่าล่ะเนาะ
ครับผม
จักสิแม่นตีเป็นเลขใดก็เลยบ่ฮู้จักพากันไปนั่นหาเบิ่งเอาพิจารณาเบิ่งเอาหั่นล่ะอิหยังก็ได้มันก็เพราะว่าพระที่เพิ่นตีให้เพิ่นก็ตีให้บ่บ่ได้บ่เป็นคือว่านั่นล่ะ
อืม
เจ็ดสาม
โอ้ความหมายมันเป็นจั่งซี้คือมีผู้เพิ่นได้โชคได้ชัยนำผู้เพิ่นนั่นเพิ่นการันตีมาว่าปู่นี่คันได้ฝันนี่บ่แม่นธรรมดาคันได้ฝันต่องวดนี่ฝันตัวใดมาตัวนั้น
ฝันต่องวด แม่น
ว่าซั่นผมก็เลยว่าอ้าวลองไปถามปู่เบิ่งก่อนนะงวดนี้เพิ่นฝันไปก็งวดนี้คือฝันต่องวดแล้วบัดนี้คัน
แม่น ฝันต่องวด
ความคิดเห็นส่วนตัวปู่เนี่ยคันฝันลักษณะนี้เนี่ยเคยมันเคยเป็นตัวใดเว้าพื้นเลขนะครับผม
คันให้พระตีมันก็สิตีเป็นพระเป็นตัวเป็นคนเป็นรูปหยังมันก็สิต้องตีเป็นแปดคือว่านั่นล่ะคันแม่นนั่นล่ะ
ครับผม
ตีเป็นแปด พระคำว่าพระพุทธรูปก็ตีเป็นแปดคือกัน
อืม
พระสงฆ์ก็ตีเป็นแปดคือกันในละเลขนั่นละ
ครับผม คือคันลัทธิปู่เป็นผู้ฝันนี่เนาะคันเห็นพระอันนี่สิเป็นแปดเนาะเห็นพระพุทธรูปก็เป็นแปดคือกัน
เป็นแปดคือกัน
บัดนี้ในฝันน่ะไปใส่เบ็ดได้บ่ปลาบัด
ได้ปลาข้อสามตัว
ได้ปลาค่อสามตัว
ได้ปลาข้อสามตัว
พระไปจักรูปบัดนี้ปู่
อันนี้
ในฝัน
อาตมาก็บ่ได้นับเบิ่งเด้อบานบ่ได้นับแต่ว่าหังหลายพระนั่น
แต่ว่าหั้งหลาย โอ้
ใส่โคมใส่หยังไปแยงไปยามเบ็ดก็กลางค่ำกลางคืนก็ไปนั่นละ
อืมให้ว่ายามมื้อคืนแม่นบ่นี่
ยามมื้อคืน
ในฝันเนี่ยเป็นยามมื้อคืนเพิ่นไปใส่เบ็ด
ในฝันเป็นยามมื้อคืน
อืม
นั่นละพระ
แล้ววันนี้เฮาสิมาตีส่วนใดเป็นเลขได้แน่ปู่บัดนี้
มันไปค่ะ
ก็ตีแต่พระนี่แหล้วว่าเป็นเลขแปดน่ะ
พระเป็นเลขแปด
ไอ้ตีเป็นแปด ตีเป็นแปด
ปลากับ สามตัวก็สิบ่แปดสามบ่
แล้วที่แปดสามที่แปดหยังก็บ่รู้จักนั่นแหล้ว
โอ้ยล่องล่องว่าแน่ปู่ล่องว่าแน่ก็บ่จักคำซื้อดิเพราะว่าแต่ละคนฝันเนี่ยลัทธิบ่คือกันเนาะปู่เนาะคันสมมุติว่าปู่เนี่ยเป็น
อืม คัน คันคันให้พระตีนี่ก็สิ
ครับ
ตีก็สิเป็นเจ็ดแปดแปดเจ็ดนั่นน่ะเลขนั่นละ
ครับผม เป็นเป็น
ครับแปดสามนี่ละ
อืม
เจ็ดแปดแปดเจ็ดกับแปดสาม
นี่ละ นี่ละทำให้พระตีนะนั่นละ
อืมแล้วแล้ววันนี้คันสมมุติว่าคันสมมุติว่าเฮาตีเป็นเลขสามตัวลางคนเพิ่นมักซื้อเลขสามตัวนะปู่คันสมมุติว่าเฮาตีเป็นสามตัวเฮาสิจับใส่ลักษณะใดครับปู่ครับผม ที่มันเคยเป็นน่ะนะฝันลักษณะนี้
มันก็ คันว่านั่นก็เอาหนึ่งใส่ หนึ่งหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งแปดสามนี่ละ
หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งแปดสาม อ่ะหนึ่งนี่เป็นหลักร้อยเลยนะปู่เนาะ มีมีตัวอื่นที่พลิกแพลงเป็นไปได้นอกเหนือจากนี้บ่ครับผม มันเคยเป็นนะมันเคยเป็นตัวอื่นไปได้บ่ถ้าเฮาฝันเกี่ยวกับปูปลาใส่เบ็ดใส่ก้างจังซี้
แต่ว่ามองเห็นแล้วมันก็คือจัง บ่เคยอยู่ในจักเที่ยนะมีแต่ตีเป็นเลข คันมันพระตีพระนี่ก็เป็นแปดนี่ล่ะ
ครับ
ที่เห็นเป็นอย่างอื่นมันก็เป็นไปบ่ได้นี่ล่ะ
ปลานี่เป็นเจ็ดเนาะ
พระนี่ก็เป็นเจ็ดเป็นแปดอยู่ก็ได้คือกันนี่ล่ะ
ครับผมปลาก็เป็นเจ็ดก็ได้เป็นแปดก็ได้
แม่น นี่ล่ะ
มันสิบ่ แปดเจ็ดสามไปจั่งซั้นบ่ สามตัว
นี่เด้
จักแล้วอันหนึ่งหนึ่งนี่ตีอิหยังใส่มาเป็นหนึ่งน่ะปู่
ปลาสามตัวเด้
หนึ่งก็คือจังหาจับใส่เอานี่ล่ะ
โอ้หาจับใส่เอา
จับใส่เอา
เลขชอบ
นี่ล่ะ
ครับผม อืม
บ่อนสิเป็นน้ำบ่ น้ำเป็นหนึ่งที่ใส่เบ็ด
น้ำก็จักสิเป็นหนึ่งจัง
<laughs>
เพิ่นให้ปูนี่ค่ะ
อืม
จักอันใดสิเป็นนั่นติ
แม่น
มีแต่ผู้เก่งๆนี่มีแต่ผู้ไอ้หัวตีเลขนี่มานำกันก็ได้
อืม
อ๋อก็จังไดก็สิเชื่อปู่นี่ล่ะว่าเป็นตัวใดก็ลองไป
นี่ล่ะ เพราะว่ามันเลขออกมาก็ยังมื้อแลงมันก็มาฝันต่องวดว่าพระหยังคือไปหาใส่เบ็ดกลางคืนได้ว่าอยู่
อื
มีแต่พระเต็มทุ่งนาอยู่
ม ครับ
พาไปใส่เบ็ดน่ะแต่ว่าพอได้ปลาสามตัวไปน้ำลายหลายรูปหลายองค์น่ะ
ครับ ครับผม
นั่นล่ะ
ปลาเพิ่นแม่นปลาค่อสิบ่ปู่
พอมันปลาคอบ้านมันก็มีเกล็ดอยู่แล้วเนาะปลาคอนั่นนั่นล่ะปลาคอเกล็ดน่ะนั่นล่ะ
ครับผมปลาค่อเจ็ดครับผม
มันก็เลย
อืม
<coughs> เบ็ดก็หนึ่งพอดี
เบ็ดสิเป็นหนึ่งให้สิเป็นเกล็ดเท่านั้นล่ะเบ็ดนั่น
เบ็ดนี่เป็นเป็นเจ็ดเบ็ดน่ะ
อืม
อืม
แต่ว่าได้ปลาสามตัวได้ปลาคอหั่น
ครับ โอ้ ปู่ตีได้ซ้ำนี่เนาะตีตีเป็นได้หนึ่งแปดเจ็ดกับหนึ่งแปดสามตีได้เท่านี้เห็นบ่ปู่
นั่นละ ตีได้เท่านั้นละเลข
อ๋อครับให้ว่าตีเด็ดๆไปเลยเอาแขนๆไปโลดเนาะปู่เนาะ
แม่น
ว่าเพิ่นอ่า ขออนุญาตเด้อปู่บัดนี้ปู่ อยู่ ไกลจากนี่หลายบ่ครับผมวัดว่าอารามเฮา
โอ้จากนี้ไป ก็สิบ่ ยี่สิบกว่าหลักพุ่นบ่
ครับผม
ยี่สิบกว่าหลักพุ่นละ
ครับผม บัดนี้บ่แม่นหยังนี่ก็ ผู้ขาสิถามนี่บ่แม่นหยังนี่ถ้าเจ้าเลขปู่เขาผู้ขาสิไปกวนอีกซะนี่กวนความฝัน
อ่าก็บ่เป็นหยังกันไปก็ไป
ครับผม
มันก็จากนี้ไปก็ว่าใกล้ๆเนาะมันก็ ตีไปรถไปยี่สิบหลักนี่ล่ะยี่สิบกว่าหลักนี่ล่ะ
ครับผม
ไกลปานใดก็ไปปู่
อืม ไกลไกลปานใดก็สิไปตัวคัน
ว่าแต่เลขเข้า
อืม
เลขถูก เอฟ ซี เพิ่นก็สิบอกว่าเออ
ถ้าเลขถูกนี่ไกลปานใดก็
จังไดก็ไปตามให้ได้เด้อว่าซั่นอยู่ไกลปานใดก็สิได้ไปหาไป
อืม
เห็นแล้วบัดนี้ปู่เอ้ยพอดีบังเอิญมาพ้อกันอยู่นี่ ปู่บุญเพิ่นบอกซะนี่เบิ่งหนึ่งหั่นก็ได้ปู่บุญเพิ่นก็ปล่อยสิบเก้าคือกันงวดเบิ่งหนึ่งก็ได้ เพิ่นบอกว่านี่เด้อาจารย์เพิ่นนี่ปู่เพิ่นนี่เพิ่นคันได้ฝันนี่มาคักแต่นี่ว่าซั่นคันฝันนี่มาโลดดีว่าซั่นแต่ว่าก็บ่แม่นว่าฝันได้ซุงวดดอกว่าซั่นตั้งแต่เพิ่นเป็นโยมอยู่พุ่นปู่เคยส่งเลขส่งเบอร์ให้ ปู่บุญ อ่าเข้าดีอยู่ตัวว่าซั่นผมก็เลยมาขออนุญาตถ่ายปู่ซั่นดอก ว่าเป็นจังได๋คาเทียได้มี ตัวเลขตัวเบอร์ฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เฮาคาเทียเพิ่นได้โชคได้หมานนำปู่ซั่นดอก
แต่ว่าคันเลขออกนี่ก็ต้องฝันต่องวดทุกงวดนั่นล่ะ คันเลขออก
ฝันได้ฝันจำได้
ฝันฝันจำได้ฝันต่องวด คันเลขออก
ครับผม
สิฝันต่องวดรถนั่นนะคันเลขออก
ครับผม แต่ว่าบอกเพิ่นว่าลางคนก็ฝันอยู่แต่ว่าฝันมีฝันจำได้ฝันจำบ่ได้เนาะคันฝันจำได้ค่อยค่อยว่าตีเป็นเลขเนาะปู่เนาะ
แม่น
อืม
ฝันตีเป็นเลขแต่ว่าสิให้อาตมาตีก็ตีเด้อสิเป็นเจ็ดแปดนี่ละบ่เจ็ดแปดกับเจ็ดสามแปดสามนี่ละเลขนี่ละ
มีสองมีสองอันเท่านี้
มีสองอันเท่านั้นคันแม่นให้อาตมาตี
ครับผม
อาตีเป็นเจ็ดสามแปดสามแปดเจ็ดนี่ละนี่ละ
อืม ครับผม
คันแม่นให้ตีเลขนั่นละ
อืม โดยส่วนมากมีแต่เป็นเลขความฝันบ่ปู่มีเลข
มีแต่เลขความฝัน
ภูมิเพิ่นมาบอกภูมิวัดภูมิว่ามาบอกแนวอื่นแนวอื่นมีบ่ปู่เลข
มีแต่เลขฝัน
โอ้ อาศัยฝันนี่ล่ะเนาะ
เลขฝันอาศัยฝันเอานั่นละอาศัยฝันเอา
อืม คันเพิ่นสิให้มันหยังสิถูกตัวเนาะปู่เนาะ
แม่น
เอาก็ลองพินิจพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อผู้กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับผมก็ลองเอาไปวิเคราะห์เป็นแนวทางเบิ่งคาเทียมีโอกาสได้โชคได้ชัยนำปู่อ่าทางช่องก็นำเสนอเป็นแนวทางครับใช้สติดีๆก่อนสิลงทุนเด้อพี่น้องครับผม ถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกที่ได้ถ่ายทำปู่เนาะปู่เนาะ
แม่นเป็นคลิปแรกนะบ่ได้เบิ่งคลิปเพิ่นจักเที่ยมีเป็นคลิปแรก
ครับผม ครับผมเป็นคลิปแรกที่ได้ถ่ายทำคลิป
ที่ได้ทำคลิป
ดังนั้นแล้ว เฮาก็บ่มีย้อนหลังให้เบิ่งดอกว่าปู่บอกถูกมาตั้งแต่งวดใดเนี่ยเฮาก็บ่มีย้อนหลังดอกเอาง่ายๆว่าตามงวดแรกนี่ล่ะล้วนอ่าก็พิจารณาเบิ่งว่าเลขงวดที่ออกมานี่สิเป็นตัวใดสิถูกสิเข้าบ่อ่าคันเข้าก็สิได้ตามปู่ต่อคันบ่เข้าก็สิได้ไปถามอีกคือเก่าล่ะฝันก็เที่ยอ่างวดมีงวดถูกงวดบ่เนาะปู่เนาะอืม
มันก็มีงวดเข้างวดบ่เข้ามันก็ธรรมดาละ
ครับผม
มันก็มีหลุดมีเข้าก็คือว่านั่นล่ะ
ครับผมเอาวันนี้ก็สิรบกวนปู่ซ้ำนี่เลยครับผมจังไดก็ขอบคุณปู่หลายๆครับผมขอบคุณปู่
อาเจริญพรเจริญพร
สาธุ